ก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม KiAnime สำหรับใครที่อ่านมังงะเรื่อง Sakamoto Days นะครับถึงตอนล่าสุดก็คงจะรู้แล้วว่าอุซึกิหรือสเลอร์นะครับได้ทำการกำจัดคุณทาคามุระนะครับไปด้วยการก๊อปปี้พลังของตาแก่ และตัดแกเนี่ยกลายเป็น2ท่อน ซึ่งมันเนี่ยดูทรงพลังมากๆเลยนะครับกับโลกหลายบุคลิกของเขา ที่มันเกิดขึ้นจากความที่ตัวอุซึกิเนี่ยเกิดความเครียดต่อสภาพจิตใจนะครับจากความตายของเพื่อน รวมถึงความหวาดกลัวต่อทาคามุระนะครับที่มันถาโถมเข้ามาติดๆกันทำให้กลไกการป้องกันตัวของเขาเนี่ยเกิดทำงานขึ้นมาเพื่อรับมือกับทาคามุระนะครับทำให้อุซึกิเนี่ยจึงได้สร้างอีกหนึ่งบุคลิกขึ้นมา ซึ่งมันคือการก๊อปปี้นะครับให้ได้ใกล้เคียงกับตัวทาคามุระมากที่สุด จนทำให้อุซึกิเนี่ยจัดการทาคามุระได้ และพลังนั้นเนี่ยดูท่าคงจะไร้เทียมทานสุดๆเลย คือก๊อปปี้ในตอนที่ตัวเองเนี่ยกำลังถึงขีดสุดนะครับแบบเข้าตาจน แล้วก็ใช้พลังนั้นเพื่อกำจัดศัตรูเนี่ยผมว่ามันโกงมากๆเลยนะ ฉะนั้นวันนี้ผม KiAnime นะครับก็เลยจะมาลองตั้งทฤษฎีดูแล้วกัน ว่าพวกซาคาโมโตะเนี่ยจะจัดการกับอุซึกิด้วยวิธีไหนได้บ้าง และบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยกาวล้วนๆ คือถ้าข้อมูลตรงไหนดูไม่ make sense นะครับคอมเมนต์แย้งผมได้เลยนะฮะแต่ขอเป็นแบบสุภาพก็พอ และในคลิปนี้นะครับก็จะมีการเปิดเผยเนื้อหามังงะถึงตอนล่าสุดเพื่ออธิบายแล้วก็หยิบยกข้อมูลนะครับสำหรับใครที่อยากรอลุ้นเองในอนิเมะเนี่ยก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วก็ let's go ข้อแรกครับควบคุมบุคลิกไม่ได้ คือการที่พวกซาคาโมโตะนะครับจะชนะอุซึกิได้เนี่ยผมว่าการที่อุซึกิจะควบคุมบุคลิกบางบุคลิกไม่ได้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นปัจจัยให้พวกเขาชนะได้เหมือนกัน เพราะถึงแม้ว่าแต่ละบุคลิกของอุซึกินะครับจะเกิดมาเพื่อปกป้องตัวเขา แต่ว่าแต่ละบุคลิกของเขาเนี่ยก็มีนิสัยเป็นของตัวเอง ที่ประกอบมาจากความทรงจำของเขานะครับสร้างเป็นตัวตนขึ้นมา ฉะนั้นถึงแม้ว่าบุคลิกพวกนั้นนะครับจะเกิดมาเพื่อปกป้องตัวอุซึกิเอง แต่ถ้าตอนนั้นนะครับเป็นบุคลิกของริองที่พยายามจะเปิดช่องให้ซาคาโมโตะจัดการนะครับหรือเป็นบุคลิกของทาคามุระที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยผมว่าพวกซาคาโมโตะก็ยังมีโอกาสนะครับกับความสามารถและอาการของเขานะครับที่มันยังคงไม่แน่นอนทำให้พวกซาคาโมโตะเนี่ยก็อาจจะใช้จุดนี้นี่แหละจัดการกับอุซึกิลงได้ เพราะว่ารู้ตำแหน่งหัวใจแล้วนะอันดับที่2ครับให้ชินแยกบุคลิกคืออันนี้เนี่ยกาวล้วนๆเลยนะ เพราะว่าพลังจิตของชินนะครับแข็งแกร่งขึ้นทุกวันทุกวัน แล้วก็มีแต่จะทำอะไรได้มากขึ้นนะครับทั้งการมองเห็นอนาคต หรือจะเป็นการส่งคำสั่งไปสู่สมองนะครับซึ่งอันนี้นี่โกงนะฉะนั้นผมว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับถ้าในอนาคตเนี่ยชินเนี่ยพัฒนา skill นะครับจากแค่การสั่งการเป็นการเข้าไปยับยั้งการสลับบุคลิก หรือเป็นการเข้าไปแทรกแซงนะครับการสลับบุคลิกของอุซึกิก็อาจจะเป็นไปได้นะแบบเข้าไปในจิตใจอะไรงี้ คือเราดูได้จากตอนที่ริองนะครับจะออกมาเพื่อหยุดอุซึกิที่ตอนนั้นเนี่ยเป็นบุคลิกของซาคามุระที่กำลังจะจัดการคุมาโนมินะครับมันก็มีภาพเหมือนกับริองนะครับได้เชือดซาคามุระก่อนที่บุคลิกของเธอนั้นจะออกมา ฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้นะครับที่ชินเนี่ยจะไปแทรกแซงกระบวนการตรงนั้น แล้วก็ระหว่างนั้นนะครับให้พวกคุณซาคาโมโตะเนี่ยจัดการกับอุซึกินั่นเองครับข้อที่3ครับให้คุณซาคาโมโตะนี่แหละโดนคอปปี้อย่างที่รู้กันนะครับว่าก่อนหน้านี้นั้นคุณซาคาโมโตะนะครับกำลังสู้กับตอเรสเพื่อกำลังทวงคืน skill สมัย peak กลับมา แบบถ้าคุณซาคาโมโตะตอน peak นะครับเรียกได้ว่าเก่งสุดๆฉะนั้นนะครับถ้าคุณซาคาโมโตะเนี่ยเอาจุด peak ของตัวเองกลับมาได้ และได้ดวลกับอุซึกินะครับแล้วคุณซาคาโมโตะเนี่ยกำลังจะชนะอุซึกินะครับก็จะใช้ skill ของเขานะครับแล้วก๊อปปี้ skill ความสามารถแล้วก็ความทรงจำของเขานะครับที่มีต่อคุณซาคาโมโตะกลายเป็นบุคลิกของคุณซาคาโมโตะและจากการก๊อปปี้นั่นแหละครับนอกจากที่เขาเนี่ยจะได้ skill หยิบทุกอย่างเป็นอาวุธแล้ว เขาก็น่าจะได้บุคลิกรักครอบครัว รักพวกพ้องของคุณสกาโมโตะไป และเป็นบุคลิกที่เขาเนี่ยคิดจะวางมือจากการฆ่าฟัน คือมันก็น่าจะจบ happy ending ได้ใช่ปะถ้ากลายเป็นคุณสกาโมโตะอะไรอย่างงี้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคุณสกาโมโตะที่ต้องตายไป แต่จะมีชีวิตอยู่ในร่างของอุซึกิก็อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน เสียงเป็นไร ข้อที่ 4 ครับซัดกันตรงๆซึ่งหน้าด้วยอุดมการณ์นี่แหละ คือการที่อุซึกินะครับจะก๊อปความสามารถได้จากสมมติฐานของอูฉางนะครับนั่นก็คืออุซึกินะครับจะต้องเกิดความเครียดในสภาพจิตใจก่อน ยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ก่อนหน้านะครับนั่นก็คือการสูญเสียริองและการสูญเสียฮารุมะวงเล็บว่าอันที่2นะครับมีความหวาดกลัวต่อทาคามุระด้วยนั่นจึงทำให้เขาเครียดนะครับแล้วก็สร้างบุคลิกขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองแต่ถ้าพวกซาคาโมโตะนะครับตั้งใจจะซัดกับอุซึกิด้วยความจริงใจและอุดมการณ์ที่ชัดเจนเนี่ยจนตัวอุซึกินะครับยอมรับมันก็อาจจะทำให้เขานะครับไม่ได้สร้างบุคลิกขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองและอาจทำให้เขาเนี่ยยอมรับผลแพ้ชนะในการต่อสู้นั้นเลยก็ได้แบบไม่ได้กำจัดพวกพ้องก่อนแต่ว่าเป็นการสู้กับอุซึกิตรงๆเลยแบบท้าด่วนผมว่ามีโอกาสอยู่นะข้อที่5ครับลอบสังหารคือถ้าการที่อุซึกิรู้ว่าตัวเองเข้าตาจนนะครับแล้วก็เขาเนี่ยก็จะ copy skill ของคนอื่นใช่ไหมแต่ถ้าเราลอบสังหารนะครับโดยไม่ให้เขารู้ตัวอย่างเช่นจัดการเขาตอนหลับหรือว่าให้คามิฮาเตะเนี่ยลอบสังหารเขาเนี่ยก็ไม่น่าจะก๊อปปี้คนที่ต่อสู้ด้วยได้เพราะว่าไม่เจอเป้าหมายแต่ก็นั่นแหละครับเรื่องนี้เนี่ยเคยลอบสังหารตัว top ๆได้ที่ไหนข้อ 6 ครับ ไม่ต้องสู้ คือถ้าอุซึกิในร่างที่เขาเนี่ยสามารถก๊อปปี้คนอื่นได้เนี่ยมันจะตึงเกินไป ผมว่าไม่ต้องสู้เลยก็น่าจะดีกว่า โดยเหตุการณ์นี้เนี่ยผมเดาว่าอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับ เพราะผมว่าตอนนี้เนี่ยสมาพันธ์มันเน่าเฟะนะครับจากการขึ้นมาของประธานคนปัจจุบันที่อุซึกิเนี่ยแค้นเหลือเกินจากความเหลี่ยมของไอ้หมอนั่น ผมว่าถ้าคุณซาคาโมโตะนะครับได้รู้ความจริงเรื่องนี้ก็อาจจะทำให้พวกเขาเนี่ยกลับมาร่วมมือกับอุซึกิก็ได้ เพื่อสู้กับพวกสมาพันธ์เพราะพวกเขาก็โดนล่าค่าหัวอยู่ใช่ไหมล่ะและถ้าพวกเขาชนะสมาพันธ์ได้นะครับพวกเขาก็อาจจะสร้างสมาพันธ์ที่ยุติธรรมนะครับแล้วก็เที่ยงธรรมกลับมาได้อีกครั้ง แถมคุณซาคาโมโตะนะครับยังได้เปิดแฟรนไชส์ร้านค้าของตัวเองด้วย ตามที่เขาเนี่ยเคยคาดหวังไว้ แบบว่าเป็นการจบแบบ happy ending ที่ผมว่าน่าจะยากอยู่เหมือนกัน แล้วคุณผู้ชมล่ะครับมีทฤษฎีอะไรบ้างในการต่อสู้ หรือว่าจัดการกับอุซึกิก็คอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับยาวแค่ไหนก็อ่านครับเพราะเดี๋ยวจะเอาข้อมูลของทุกท่านเนี่ยมาทำเป็นไลฟ์แล้วเดี๋ยวเราจะมาโหวตกันว่าเอ้ยทฤษฎีไหนเป็นไปได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งผมเนี่ยรับฟังเสมอแน่นอน แต่บางทีอาจจะไม่ได้กดอะไรตอบกลับนะครับแบบว่าติดนิสัยตอบในใจอ่ะก็สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ Sakamoto Days แบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับฝากสมัครสมาชิกด้วยก็โอเค คลิปต่อไปของ Sakamoto Days นะครับโปรไฟล์ชินมาแน่นอน ถ้าถามว่าทำไมเริ่มชินก่อนใช่ไหมครับไม่ใช่คุณสกาโมโตะเพราะว่าผมชอบชินฮะแค่นี้เลยสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับบ๊ายบาย